โอ้ยขากบมีอยู่ดิ โอ้เข่าตัวนึงครับผม นี่ครับ ขากบนี่ครับ อืม โอ้ยตัวหนึ่งครับผม นี่ครับอืมอ้วนขนาดนะครับนี่ ครับช่วงเช้านะครับมื้อนี้เฮาก็ เปลี่ยนแนวจักหน่อยนะครับห่างหายไปโดนนะครับผม มื้อนี้เฮาก็สิมายามแงบดักกบกันนะครับ ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผม ไปครับไปลุ้นกันยามเช้าจะหมานบ่ครับผมไปครับผม เอามาใส่ครั้งแรกนะครับแถวนี้ ครับก็เริ่มบรรยากาศเริ่มหนาวแล้วครับ ครับหลังเฮาก็ใส่อยู่นี่นะครับ โอ้ยังไม่เฮ็ดเงียบ ยังไม่เฮ็ดเงียบเนาะนี่เนาะ ยังไม่เฮ็ดเงียบเฮาอ่ะ ยังคือไม่เฮ็ดเงียบจังซี่นี่ครับ โอ้วะ ตัววะ หลังนี้ว่าไง โอ้ยตัวหนึ่งครับผม นี่ครับอืมอ้วนขนาดนะครับนี่ ครับกินปลาเขาจนหมดเลยครับนี่ มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้ว นี่ อืม เอาไปนี่ก่อนครับ ไป ครับหลังนี้เขาอยู่นี่นะครับ ดุนครับ หลังนี้บ่เข้านะครับ กับเงียที่ใส่กับเงียปลาซับนะครับ เงีย เข้าบ่ เข้าบ่ มีห้อยบ่ครับ ห้อยขากบมีอยู่ดิ โอ้ เข้าตัวนึงครับผม นี่ครับ ห้อยขากบนี่ครับ อืมตัวงามขนาดนะครับผมสามนิ้วครับ อืมอ๋อ พอเห็นห้อยขาอยู่นะครับนี่นี่ ครับให้เบิ่งผลงานยามเช้าครับก็ใส่แงบ เจ็ดหลังครับเขาก็ได้สองตัวนะครับอันนี้รอบนะครับอันนี้แงบเขานะครับ ครับผลงานยามเช้านะครับนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับนี่ นะครับ ตัวหนึ่งนะครับผม ได้กบสองตัวนะครับมื้อนี้ครับผม ครับ ไก่เงี้ยที่ใส่กะ ปลาซับนะครับผมนี่ ผลงานยามเช้านะครับ คลิปก็เป็นคลิป หากบหน้าหนาวนะครับผม ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ